มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วค่ะบ้านพี่ศรีมีสิ่งมานำเสนอมีเคล็ดลับดีๆโดยเฉพาะวันนี้นะคะพี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะแบบที่เก็บไว้ได้นานไม่มีสารกันบูด ทำเองกับมือกันเลยนะคะไม่ต้องมาทำบ่อยๆค่ะทำเสร็จเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่ศรีจะมาพาพี่ๆเพื่อนๆมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มอะไรก็ได้ที่เราอยากจิ้มนะคะพี่ๆเพื่อนๆวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีมะนาวมีกระเทียมมีพริกกะเหรี่ยงพริกจินดาแดงมีรากผักชี แล้วก็ เครื่องปรุงส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะคะมีน้ำมะนาว มีน้ำกระเทียมดองแล้วก็มีน้ำปลาผงชูรสแค่นั้นค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ใครที่เคยน้ำทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ได้รสไม่ได้ชาติไม่รู้จะทำยังไงดีเก็บไว้ก็ไม่ได้นะคะมาบ้านพี่ศรีได้เลยค่ะวันนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เห็นกันเลยนะคะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ได้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าเราคั่วพริกคั่วกระเทียมนะคะพี่ๆเพื่อนๆดูไว้นะคะคั่วพริกคั่วกระเทียมด้วยไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ได้กันมาแบบนี้เลยค่ะใจเย็นๆค่อยๆคั่วกันเสร็จแล้วแล้วก็คั่วรากผักชีนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกอย่างต้องสุกค่ะถ้าพี่ๆเพื่อนๆจะทำทานนานๆนะคะทุกอย่างต้องสุก นี่ค่ะเราก็มาคั่วรากผักชี รากผักชีนี่แหละตัวที่ทำให้กับข้าว น้ำจิ้มเราเสียไวนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ พอได้ที่แล้ว คั่วพริกคั่วกระเทียมคั่วรากผักชีเสร็จแล้วก็มาโขลกค่ะโขลกรากผักชีก่อนให้ละเอียด บางคนไม่รู้นะคะรากผักชีหอมมากแต่รากผักชีสดเนี่ยค่ะทำให้กับข้าวเราเสียง่ายเซ็งง่ายนะคะ นี่ค่ะโขลกไปแล้วก็โขลกพริกค่ะพริกก็คั่วแบบนี้ได้ประมาณสลดแล้วก็ต้องไฟอ่อนนะคะเอามาโขลกรวมกันค่ะ นี่พี่ศรีใช้พริกประมาณ หนึ่งขีดครึ่งนะคะพี่ๆเพื่อนๆเอามาโขลกกับกระเทียมหนึ่งหัวค่ะกระเทียมไทยหนึ่งหัวแล้วก็รากผักชีสองราก โขลกแบบนี้ละค่ะ พี่ศรีจะบอกสูตรเคล็ดลับของอการทำน้ำจิ้มนะคะจะมีหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสามแล้วแต่เราจะเอาเด่นแบบไหน ถ้าเราเอาเค็มแล้วก็เด่นเปรี้ยวนะคะ เราก็ต้องใส่ความเปรี้ยวเพิ่มจากเค็มไปประมาณสองค่ะ แล้วก็ถ้าเราจะเอาหวาน หวานขั้นที่หนึ่งก็ใส่ความหวานไปนิดเดียวค่ะจะให้กลมกล่อมก็ใส่ผงชูรสไปเหมือนพี่สีทำวันนี้นะคะ พี่สีจะเอาเปรี้ยวนำเค็มตามค่ะพี่ๆเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราเอาใส่ตู้เย็นไปแล้วความเปรี้ยวยังอยู่ความเค็มยังอยู่ทุกอย่างอยู่ครบนะคะแล้วพี่สีจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะใช้เป็นน้ำกระเทียมแทนค่ะเพราะน้ำกระเทียมเขาจะมีความเปรี้ยวความหวานอยู่ในนั้นค่ะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็จะไม่ทำให้น้ำจิ้มเราเสียนะคะใครที่ไม่อยากทำน้ำจิ้มบ่อยๆนะคะทำใส่ตู้เย็นไว้มาดูสูตรนี้ได้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ใส่น้ำมะนาวไปหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกแล้วแต่เรานะคะถ้าถ้าใส่น้ำมะนาวไปหก ต้องใส่น้ำปลาสี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเพราะว่าเราจะเอาเปรี้ยวนำเอาเค็มตาม แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมเท่าน้ำปลานะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ใส่ผงชูรสไป นี่ค่ะสูตรนี้ได้ผลค่ะ เปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองจะให้รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะน้ำจิ้มของเราก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะเหมือนพี่สีวันนี้เดี๋ยวพี่สีจะจดสูตรให้ใต้คลิปนะคะให้พี่ๆเพื่อนๆไปทำนะคะ ถ้าจะเอาเปรี้ยวนำก็ใส่เปรี้ยวไปเยอะถ้าจะเอาเค็มตามก็ลดเค็มลงมา แล้วก็ ถ้าจะเอาหวานกลมกล่อมนี่ค่ะใส่น้ำกระเทียมดองลงไป น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้ไม่ยากเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเก็บไว้ได้นานค่ะ ใครที่ทำครั้งเดียวแล้วไม่อยากทำอีกวันหลังฉันซื้อปูมาฉันก็อยากจะทำน้ำจิ้ม ฉันก็ขี้เกียจทำทำไว้เลยค่ะแบบนี้ค่ะอยู่ได้เป็นเดือนค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่ทานไม่หมดนะคะใส่กระปุกไว้ได้ค่ะนี่เห็นไหมเห็นพี่สีเติมไหมล่ะคะ คือ ถ้า น้ำปลาสี่ น้ำมะนาวก็ต้องหกมันต้อง เปรี้ยว เปรี้ยวนำเค็มตามนะคะ แล้วก็ลดหลั่นกันไปถ้าคุณอยากจะเอาหวานนำคุณก็เอาหวาน ขึ้นนะคะแต่ของพี่สีเอาเปรี้ยวนำเค็มตาม แล้วก็กลมกล่อมด้วย น้ำกระเทียมดองค่ะน้ำกระเทียมดองเขาก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆออกนิดๆแล้วก็พี่สีก็ใส่ชูรสไปเห็นไหมล่ะคะแล้วก็ปรุงจนได้ที่แบบนี้ละค่ะพี่ๆเพื่อนๆ แต่การที่จะไม่ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดเราเสียก็คือการทำให้สุกค่ะ รากผักชีก็ สุกคั่วแล้วพริกก็คั่วแล้วกระเทียมคั่วแล้วแล้ววัตถุดิบของเราไม่มีอะไรสดสักอย่างเลยนะคะนี่ค่ะจะทำให้น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเก็บไว้ได้นานนะคะ พี่สีจะทำแบบนี้ประจำแต่ว่าใครจะทำสดกินวันต่อวันก็ได้ค่ะเขาจะหอมไปอีกแบบหนึ่งค่ะก็ได้รสชาติไปอีกแบบ นี่ค่ะพร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้จะทานกับอะไรก็ได้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทำกับปลาเผาปลาย่างปลาทอดไก่ทอดไก่ย่างไก่นึ่ง จิ้มเนื้อทำจิ้มทุกอย่างได้ค่ะวันนี้พี่ศรีมีปลาเผานะคะเลยต้องทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ทุกขั้นตอนเสร็จสิ้นหมดแล้วนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนเก่าอ่าพี่ศรีก็ต้องขอบคุณมากๆเพื่อนใหม่ให้เมนไว้นะคะพี่ศรีตามแน่นอนค่ะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้ ถ้าท่านทานไม่หมดเก็บไว้ทานได้อีกนะคะใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้ค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็จดสูตรไปด้วยนะคะสูตรนี้ดีแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย love love.